ไปค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปกับศิลปิน ไปค่ะ
จัดคิวแป๋วมาจัดคิว
จัดให้ใครไม่ได้แล้วค่ะหนู แป๊บนึงนะคะ เปล่าถ่ายเลย
เร็วก่อน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จัดกันได้ค่ะ
เอาไหนล่ะ
สวัสดีคุณเดเนียลค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ
มือไปยื่นไปยื่นอย่างอะไร มือยังยื่นไปยื่นอย่าง
นี่พี่แก่แล้วนะอายเด็กๆไหมอายเด็กๆไหม
ไม่อาย
เออ
แม่ต้องอยากเขากดไลค์ไปเท่าไหร่แล้ว
เออนั่นแหละ
ได้เนี่ย
ตามมารยาทครับ
ตัวเองอะไรเป็น
ตกใจทะเลาะกันนิดหน่อย พี่ส้มแม่บอกบอกอ๋อเจอแล้ว เปล่าค่ะ เห็นลุงเตอร์โทรมา ใช่ค่ะ มากับแม่แม่ๆค่ะ ตรงนู้น อยู่ตรงทางเข้าอะค่ะ ค่ะแม่ ดูให้เต็มที่ไปเลยค่ะ
อยากไปคนข้างหลัง
ค่ะ แม่แม่ค่ะ สวยนะ ไม่ตีค่ะแม่ไม่ตีค่ะพี่พี่ทหารดูแลดีค่ะ พี่ส้มไลฟ์แทนหนูแป๊บนึงหนูไปตามแม่ก่อนแม่หาไม่เจอ ยืนอยู่ข้างหลัง
คะ
ไม่ใช่ ภาพถ่าย
ต้องเล่นยากเลยด้วย ใช่ใช่ยากมากเลย
มันรัวพี่วัน
คิดว่าได้แล้วค่ะ ไม่รู้มันได้ไหม ใช่ค่ะ ได้ได้ได้อ่าอ่าต่อไปค่ะเชิญเลยค่ะ สรุปสรุปไม่ได้ นะคะ
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว
ต่อคิว ต่อคิวเลยค่ะ
ไอ้ต่อคิวเลยเพราะว่าเขาถ่ายก็ต่อคิวนะ
ได้ได้ไม่เป็นไรใจเย็นๆครับ ต่อคิวเลยต่อคิวมันจะเร็ว
ไปเลย
แล้วรูปจะได้สวย สวยออกด้านนี้เลยครับ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
น้องหล่อมากค่ะหล่อน้องหน้าตาดีเหมือนพี่ค่ะ พี่สาวก็หน้าตาดีว้าย เล่นเอง
ตรงนี้นะคะ หนึ่งสองสาม แล้วค่ะแม่ อ่าส่งกล้องเลยค่ะพี่ ส่งกล้องเลย ได้ค่ะแม่ค่ะ ได้แล้วค่ะแม่
เป็นการวอร์มเสียงก่อน เพราะว่า เราร้องเพลงช้าๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในการ
ยิ้มไม่ออกแล้ว ไม่อ่ะไม่เห็น
เหมือน
อ่าตั้งกล้องมาเลย ตั้งกล้องมาเลยลูก มาเลยมาเร็วลูก ตั้งกล้องมา
ยกขานะคะ
สองสามค่ะ กดตรงไหนเนี่ย
ตรงนั้นแหละค่ะ
โอเค
มันเป็นยูไร
มันแบบ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
สวัสดี
ไปมาไหลไหลไหลทำ
ได้แล้วลูก
มันก็ให้หนูมี เวลาส่วนตรงส่วนตัวคุยบ้างสิแม่
เดี๋ยวน้องไม่หล่อ น้องหันมาทางนี้บ้างครับ
น้องกำลังใส่ใจ เอฟ ซี
อ่าต่อไปคิวต่อไปค่ะหมดหรือยังคะ
เอาหันมาทางนี้หน่อยเร็วๆ
มาหนู
สวัสดีครับ
กล้องมาไหนกล้องไหนกล้องไหน
ไม่ต้องมายิ้มดีใจ
โอ้ย แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ครับ
กล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ รุ่นนี้ยังได้อีกนาน หนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
เข้าใจหน่อยเข้าใจหน่อย
เจอปากค่ะหนูเจอปากนี่ใบนี้ต้องแบบนี้
ค่ะ ได้เจ้า
ฟังเพลงพี่ก็ด้วยนะลูก
ได้แล้วค่ะ ค่ะ กล้องไหมคะ ไหนอะถ่ายให้ไหมคะ
สงสารสงสารแหวน
กินน้ำไหม เอาน้ำไหมน้องไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้น้องไปหากินเอง รักน้อง ได้นอนค่ะ คนถ่ายแล้วเดี๋ยวก็หมดนะคะใจเย็นๆ เพราะว่าเขามารอน้องตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็น
พี่โอ ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้นะคะ ยืนแล้วลูก โอเคหนึ่งสอง
น่ารัก พี่นันยิ้มหล่อๆหน่อย
เริ่มเหนื่อยแล้ว เข้าลูกเอากล้องเลย ได้ค่ะได้ค่ะ เจ๊สุวพัฒน์ ได้แล้วค่ะแม่
สงสารแก้มลูกชาย
เอากล้องไหนคะ
นะคะ
เอายิ้มแล้วหล่อหน่อยครับลูก อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายอยู่ค่ะหนูไปถ่ายรูปกับพี่จินอยู่
พี่แหวนหนึ่งพี่นันพี่นันครับหนึ่งสองสาม ได้แล้วครับ
ออกแล้วอย่ากรีดอย่ากรีด
อ้าวแป๊บเดียวมาเลย นานเลยเช้าอะลูก
คนมาเรื่อยๆวนมาเรื่อยๆนะมาจากข้างใน
ตอนแรกเขาไม่รู้ไงคะ
ใช่ เขาเริ่มรู้ก็มากันเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับพร้อมจินตลาก็ได้เนาะ
ได้แล้วค่ะแม่ ลูกสาวอะของลูกสาวค่ะ กล้องค่ะแม่
ปวดหัว เอายาดม
ได้ค่ะแม่ ไม่จบหรอกวันนี้ มาอีกแล้วนะโดนย้อยมาย้อยมา
พรุ่งนี้เช้าอะลูก
พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้กลับ เพราะวนมาเรื่อย
ได้ค่ะลูก ไม่เคยถ่ายเลย
หมูไหมคะหมูไหมคะ ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะแม่ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอากล้องใหญ่เหรอ
พี่แหวนด้วยค่ะพี่แหวนด้วยค่ะ พี่แหวนด้วยค่ะพี่แหวนค่ะ
แม่จะดูกันอีกไหมคะ แบตเตอรี่มันจะหมด
แหมตัวจริงสวยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นแต่ไลน์
ขอบคุณค่ะ
ฟัง แบบเปิดด้วยนั่นน่ะนี่ไลน์ให้ดู เสียงก็พ่อ
<laughs> เสียงดังนิดนึง
หัวเราะตลอดเลย
<laughs> เดี๋ยว
วันที่สี่ไปเที่ยวท่าสองยางไหม
วันที่เท่าไหร่นะคะ
ท่าสองยาง วันที่สี่
วันที่สี่ไม่ไม่ได้ไปค่ะ น่าจะติดงาน
สนุกนะสิบโมงนี้ยังไม่เห็นตะวันเลยนะมีแต่หมอกเลย ไปเดนมาร์กแล้วค่ะ
<laughs>
จะไปเดนมาร์กแล้ว สิบโมงยังไม่เห็นตะวันเลยอ่ะหมอก
ที่ท่าสองยางเหรอคะ
หมอกเยอะ
ใช่ค่ะ คิดว่าถ้าแบบไม่เคลียร์ไม่พูดอะไรเงี้ยก็น้องน่าจะเหนื่อยนะคะ
เออคุณเทมหายไปไหนเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยค่ะ ไม่มา
มาเห็นอยู่ หายไปไหนแล้ว
ไปดูจินตลาบ้างไหม หอมชื่นใจ
ถ่ายมากนะ
แม่ไปต่อเลยค่ะ น้องจะได้จะได้กลับ ต่อเลยค่ะ น้องจะได้กลับ
อ๋อแจ้เอามาให้โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอา
ใช่ค่ะ ใช่ มันน่าจะมีการ ให้ให้มันเป็นระเบียบกว่านี้
แจ้บอกว่าแจ้บอกว่าแจ้จะยืนอยู่ด้านโน้นกว่าจะมาถึงพวกเราตั้งห้าร้อยกิโลใช่ไหม แล้วแจ้ แจ้จะเอาของมาให้กลับมาด้วยนะแจ้นะคะที่อุตส่าห์เดินทางมา
ดีไม่มาถึงแล้วถ้าหลังก็มาก็ถึง
ขอบพระคุณค่ะแจ้ที่อุตส่าห์โอ้น่ารักมาก ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแจ้นะ
หนูก็สงสารค่ะ
ตายแล้วเอาแล้วพูดหนีฟังถึงตอนไหนแล้วเนี่ย เออเออเออ เอาเอาเอาก่อนที่จะฟังเพลงเร็วๆเอาอีกนิดนึงอ่ะ
แม่สิหนูก็บอกว่าแม่สิสวัสดีค่ะต้องข้ามไป อ๋อ อ๋อ
ใครอยากถ่ายต่อคิวนะครับข้างหลังครับต่อคิวเลยเรียงเรียงแถวเดียวแถวเดียว แถวเดียวครับแถวเดียว
วันนี้รอค่ะ
ได้ได้กันทุกคนใจเย็น
ได้ได้ค่ะ ค่ะน้องน้องเหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว แม่เปิดกล้องไปเลยค่ะ
ผู้หญิงที่ไปจะชอบคนที่เอาแต่ถ้าผู้หญิงที่เมาเอาได้ทุกคนนะครับ
สาว สาวน้อย สาวน้อยมาได้เว้ย
เพราะว่าชายที่
แต่น้องจะกลับแล้วนะคะ
น้องวันจ๋าเมื่อกี้นี่ใครถ่ายรูปหมู่อ่ะกล้องใคร
เดี๋ยวหนูส่งให้นะคะ
จ้าจ้าขอบคุณ
ปวดหลัง เหลือเยอะเลยค่ะ เหมือนเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
ถ่ายไปแล้วเหรอ
หนูก็จะไปต่อแถวถ่ายอย่างมีมารยาทแล้วนะคะแม่แม่ เดี๋ยวจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะคะ
รีบๆนะครับรถมารับนะครับ ให้เวลาแค่นาที
น้องจะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้รถมารอแล้วเดี๋ยวหยุดไลฟ์สดก่อนเนาะให้แม่ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ
ห้านาทีนะครับเลยกลับแล้ว